สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ เราจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ และก็จะมีการหยิบยกไพ่ยิปซีขึ้นมาประกอบคำทำนายด้วยนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมองโดยภาพรวมประจำปี 2568 ซึ่งในปีนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคแห่งสายญาณพญานาค เป็นปีมะเสงปีงูเล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งงูทุกชนิดก็ถือว่าเป็นลูกหลานของพญานาคทั้งหมดทั้งสิ้น พญานาค งูใหญ่หรืองูเล็ก เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และเป็นบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีลบำเพ็ญภาวนาเป็นลักษณะของการศรัทธาในพระพุทธศาสนา และสัญลักษณ์ของพญานาคนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย ดังนั้นในยุคนี้ปี 2568 ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคของสายญาณพญานาคอยู่ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าโดยภาพรวมในปีนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีสิ่งใดที่โดดเด่นขึ้นมา จะมีสิ่งใดที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังกันบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะคะ ในช่วง 4 เดือนแรกดาวใหญ่ๆเขายังไม่ได้ทำการโคจรขยับย้าย ดาวใหญ่จะเริ่มโคจรขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2568 ค่ะ เริ่มต้นจากดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของตัวคุณ ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาและการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ในรอบ 18 ปี โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระราหูนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะคะ ดาวพระราหูจะให้ความแข็งแกร่งนี้เป็นระยะเวลายาวนานถึง 1 ปีครึ่งค่ะ แล้วก็จะสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนสหัชชะ ไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2569 ถัดจากนั้นในวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณด้วย ได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตา ทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ พอเข้าสู่ช่วงปลายปีนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะยกเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะคาดเดาอะไรได้ไม่มากจากดาวใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้นะคะ แต่ก็ถือว่ายังมีทิศทางที่ดีอยู่ไม่น้อยค่ะ ถัดจากนั้นคือวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีธนู ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา แต่ในระยะปลายปีนี้นะคะ ดาวพระเสาร์ก็จะมีการโคจรวิปริตถอยหลัง มาร่วมกันกับดาวพระราหูอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาเช่นกัน ชาวลัคนาราศีธนูคะถ้าเราจะพิจารณาในด้านที่เป็นจุดเด่นของคุณในปีนี้เลย ก็คงจะไม่พ้นช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะคะ ในปีนี้สายยานแห่งพญานาคของชาวลัคนาราศีธนู จะให้ผลดีในเรื่องของ connection คนใกล้ชิด คนใกล้ตัว การติดต่อการสื่อสารการเจรจา ให้ผลดีในเรื่องของการทำงานค่ะเพราะอิทธิพลจากดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะ มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในรอบ 18 ปี และไม่พอเท่านั้นนะคะ อิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดี ที่โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณในช่วงกลางปี ก็จะให้ผลดีแก่เจ้าชะตาไม่น้อยเลยค่ะ ปีนี้จึงถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ และความมีวาสนาของชาวลัคนาราศีธนู ทุกคนทุกท่าน เพียงแต่ว่าท่านใดนั้นจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์มากน้อย มันก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตา ตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูนะคะหมายถึงอำนาจ หมายถึงเงินทอง หมายถึงความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวแห่งอำนาจเงินทองและความสำเร็จ โคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง ก็ย่อมส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาในแง่มุมของการสื่อสาร การพูดคุย การติดต่อในด้านการทำงาน คุณคุยกับใคร คุณเจรจาอะไร มันมีโอกาสที่คุณจะได้ลาภผลจากการคุยจากการเจรจานั้นการเดินทางของคุณนำโชคนำลาภมาให้ การที่ชาวลัคนาราศีธนูรู้จักคนมากขึ้น มี connection เพิ่มมากขึ้น มันจะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆมากขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าจะยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ สมมุติว่าชาวลัคนาราศีธนู มีคนที่คุณรู้จักอยู่10คน ใน10คนนี้อาจจะไม่มีใครแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณเลยก็ได้นะคะ อาจจะไม่มีใครได้รับประสบการณ์ดีๆแล้วก็มาบอกต่อคุณก็ได้แต่ถ้าคุณรู้จักคน100คน อาจจะมีสัก3คนหรือ4คนที่เขาได้รับประสบการณ์ดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขา และเขามาเล่าบอกกับคุณ เขามาแนะนำคุณต่อ นี่แหละค่ะ เป็นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับจาก connection ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเลือกคบใครก็ได้นะคะ คบใครก็ได้มากๆเอาไว้ก่อนไม่ใช่นะคนที่คุณคบก็ควรที่จะเป็นคนที่มีคุณภาพ ไม่สร้างเรื่องไม่สร้างราว ไม่มีความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณ ควรที่จะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแบบนี้จะดีกว่านะคะ และชาวลัคนาราศีธนูในปีนี้ สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยทำด้วยความตั้งใจจริง สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยลงทุนลงแรงไป ปีนี้คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ จะเป็นปีแห่งดอกแห่งผล เป็นปีที่คุณได้เห็นถึงความสำเร็จ ได้เห็นถึงความก้าวหน้าในชีวิตของตัวคุณเอง ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เคยติดขัด ในแง่มุมของเงินเงินทองทองคุณจะหาทางออกทางแก้ได้ดี ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนพันธุ มีโอกาสเกิดความมั่นคงทางการเงินอย่างเห็นได้ชัด ใครก็ตามที่อยู่ในสายการเงินไม่ว่าจะเป็นการเทรด ค่าเงินค่าหุ้นการค้าการขายการทำธุรกิจ จะมีเกณฑ์รุ่งเรืองเป็นอย่างมาก รวมไปถึงชาวธนูท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนทำงานเกี่ยวข้องกับไฟแนนซ์การเงินการธนาคารการบัญชี คุณจะมองเห็นลู่ทางหรือช่องทางในการทำงานในการหาเงินได้มากขึ้น มันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณมีความเข้มแข็งนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีธนู ในระยะปลายปีดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็จะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะ โดยมากแล้วก็มักจะจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ จ่ายไปกับเรื่องของอุบัติเหตุ อุบัติภัย คุณก็ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วย อย่าไปหลงเชื่อคำพูดคำจาของคนอื่นมากจนเกินไป เพราะอาจจะถูกหลอกลวง หรืออาจจะไปได้ยินข่าวหลอกข่าวลวง แล้วทำให้คุณไปมีส่วนร่วมกับสิ่งสิ่งนั้นไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นโดยที่คุณรู้เท่าไม่ถึงการ อันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องระมัดระวังลำดับต่อมาคือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใด ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยเรียนวัยศึกษาวัยทำงานต้องหลีกเลี่ยงการให้ร้ายป้ายสี ต้องหลีกเลี่ยงการพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่เสียหาย ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าเกิดว่าชาวธนูปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วศัตรูที่คุณมีอุปสรรคทั้งหลายที่คุณเจอ มันก็จะค่อยๆมะลายหายไป แต่ถ้าชาวธนูคอยยุแยงตะแคงรั่วใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ในยุคที่เป็นสายยานแห่งพญานาคนี้ก็จะให้ผลในทางตรงกันข้ามนะคะ คือจะให้ผลในเรื่องของความแห้งแล้งส่งผลทำให้ขาดน้ำ ส่งผลทำให้ไม่เกิดความอุดมสมบูรณ์ เพราะพญานาคถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำที่ชาวบ้านเรียกกันว่านาคให้น้ำนั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการประพฤติปฏิบัติในเชิงของการใส่ร้ายป้ายสี การให้ร้ายคนอื่น การพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดี หรือพูดถึงคนอื่นในทิศทางเสียหายหายนั่นเองนะคะ พอระยะปลายปีที่ดาวพระพฤหัสมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนมรณะ เรื่องร้ายๆมันก็อาจจะกลายมาเป็นดีได้นั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะปีนี้ยังเป็นปีที่มีโอกาสใหญ่เข้ามาด้วย ดาวพระพฤหัสเล็งลัคนา คุณจะได้รับกับโอกาสที่คุณคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการงาน โอกาสทางด้านความรักความสัมพันธ์ หรือโอกาสทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นปีนี้ควรที่จะประพฤติปฏิบัติตัว ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณได้รับได้ทำนะคะทำดี ประพฤติดี มีน้ำใจ มีจิตใจที่ดีต่อผู้อื่นและคนรอบข้างจะดีกว่านะคะ หากชาวลัคนาราศีธนูมีปัญหาค้างคาคาราคาซังต้องพยายามจัดการปัญหานั้นให้ได้เร็วที่สุดอย่าพยายามดองปัญหาไว้ค่ะเพราะมันอาจจะเป็นพลังงานลบที่สะสมติดตัวคุณ ชาวธนูต้องระมัดระวังในการจัดการเรื่องเอกสารปีนี้ต้องระมัดระวังให้มากต้องรอบคอบในเรื่องของการเซ็นเอกสารเซ็นหนังสือเซ็นสัญญากันสักหน่อยเพราะอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่คุณนั้นจัดทำเอกสารด้วยความรวดเร็วเผลอเซ็นไปด้วยความรวดเร็วโดยไม่ทันได้ระมัดระวังตัวไม่ทันได้อ่านรายละเอียดของเอกสารนั้นๆส่งผลทำให้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบและเกิดความเสียหายในลำดับต่อมาได้ชีวิตของคุณมีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีคุณจะได้เจอคนเยอะขึ้นคุณจะได้เจอ connection ที่หลากหลายซึ่งอาจจะเจอกับคนที่ถูกจริตและไม่ถูกจริตมันเป็นธรรมดาของชีวิตค่ะเราก็เลือกเอานะไม่ได้หมายความว่าให้คุณคบทุกคนนะคะก็ต้องเลือกคนที่คุณมองว่าไปกับคุณได้คุยกับคุณรู้เรื่องและปีนี้จะมีข่าวของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนมรณะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ในการทำงานต่างๆตำแหน่งต่างๆหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ก็ได้ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป นะคะอย่างเช่นย้ายงานจากบริษัทหนึ่งไปสู่อีกบริษัทหนึ่งย้ายออกจากการเป็นพนักงานประจำมาเป็นนายตัวเองนะคะหรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมหรือมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศไปในที่ที่ไม่เคยไปคุณจะเจอกับบทบาทใหม่ที่คุณท้าทายในชีวิตของคุณคุณจะเจอกับเรื่องราวใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอคุณจะได้ไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะบางคนถูกส่งตัวไปอบรมไปสัมมนาก่อให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆบางคนไปท่องเที่ยวในพื้นที่ที่คุณไม่เคยไปไปต่างประเทศลักษณะนี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูแต่ละคนแต่ละท่านก็มักจะได้เจอกับการบุกเบิกได้เจอกับการริเริ่มในแต่ละด้านของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปชีวิตยังขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดีอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะอิทธิพลของดาวพระราหูที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในรอบ18ปีนี้นานๆถึงจะได้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้แหละค่ะจะช่วยปัดเป่าสิ่งหนักๆสิ่งร้ายๆให้กลายเป็นดีได้ในที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวลัคนาราศีธนูท่านนั้นมีพื้นดวงชะตาเป็นอย่างไรมีบุญเก่าความดีสะสมมามากน้อยเพียงใดด้วยเช่นกันค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ